เปิดคลิปในยามนี้เปิด
ก็กลับสวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับ Happy Gamer TV คนเดิมนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปลงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็ มันติด แบบติดธุระทำงานนะครับ ก็ไม่ว่างนะครับผมก็ธุระส่วนตัวนะ ก็วันนี้ผมมาอยู่กับเกม What Survival เหมือนเดิมนะครับ เราไม่มีเกมอื่นเล่นนะ ใครมีเกมที่หนุกๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม เดี๋ยวพวกเราจะไปแคสเล่นกันนะ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผม ทักทายหน่อยสิพี่
โย
โยโย่
โยโย่
แค่เนี้ย
เออ
แค่เนี้ย
ย้ายเข้าไปดูช่องพี่เลย มันอันตราย
<laughs>
เพราะข้างในมันอันตราย
ก็เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรดี เราจะมา เกรียนพวกโปรนะครับผม พวกโปรมาตะจีจีนะ ใครที่โปรมาตะจีจีต้องค้างแล้วออกเซิร์ฟไปนะครับ เขาเรียกว่า อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ก็เดี๋ยวเราลงเซิร์ฟไทยไม่ตีกันเนี่ยนะครับผม จะไปดูกันครับว่าเขาไม่ตีกันจริงๆเปล่า หรือเป็นแค่เพียง คำพูด ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไป ตอนที่ผมทำโปรวิ่งดีกว่านะครับผม โปรวิ่ง โปรยิงอมตะ โปรยิงให้มันค้างนะครับ ไปเลย ผมคลิปก็กลับมาแล้วนะผมได้ทำการ
เห็นไหมเนี่ย
ตั้งโปรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ใครโปรอมตะ
คนไทยเปล่า อะไร
สวัสดีโปรป่ะเนี่ย
ส่งอะไร ไปที่
เฮ้ยไม่โป๊
ถามเลย
งาน เป็นการทักทายที่เยี่ยมมาก
ไหนขึ้นมาดูหน่อยดิ ไม่โปรอ่ะชุดดำเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย <coughs> ฮัลโหล
พี่ส่งไปมันจะเด้งไหมเนี่ย
ผมไม่ได้โป๊ผมไม่ได้โป๊อย่างนี้
เออ ขึ้นมานี่เร็ว ขึ้นมา ขึ้นมา
พวกคุณเปล่า
ขึ้นมา ไหนใครไม่โปรกระโดดดิ
อะไรครับ
อยากโปรเปล่า อยากโปรเปล่า อยากโปรได้ไหม เดี๋ยวจะทำโปรให้
อย่าครับอย่าครับอย่า อย่าครับอย่า
วิ่ง รอบสนามบิน 2 รอบครับ ร้องเพลงชาติด้วย เดี๋ยวจะยิงอมตะให้
ไปตรงไหนสนามบินไปตรง
ถนนครับ ตามถนนเลย ห้ามลัด ห้ามโค้ง ห้าม
อย่าเพิ่งยิงครับน้องผมอย่าเพิ่งล้างนะครับอย่าเพิ่งยิงไปละ
โค้งได้สิ
น้องผมน้องผม
ครับผม ไปเลยเร็วเริ่ม
มันมีทางโค้งก็ต้องโค้งดิให้ตรงอ่ะมันก็ไม่รอดสักทีดิ
ครับน้องผมมันยุ่งมาก ผมมันยุ่งเลย
ไปดิวิ่ง
stop ก่อนนะครับ
อยากโปรอ่ะ
stop ก่อน
อยากโปร อยากโปรไปวิ่งรอบสนามบินสองรอบไปเร็วร้องเพลงชาติไทยด้วย ไม่ร้องไม่ได้นะเว้ย ไปดีเร็ว
เราคุยกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยโอ้โห
ยัง
แม่จะเว้ย
ทำไม
5 ชั่วโมง
น้องผมมันออกเกมอ่ะ
เออน้องเองออกเกมก็เรื่องของน้องเองนี่มันยุ่งอะไรกับพี่อ่ะ พี่ไม่เกี่ยวอะไรเลยอะ ก็มีแต่เด็กนะครับผมพวกนี้ผมไม่ยิงให้ครับผมไปละเปลี่ยนเซิร์ฟ มันยิงให้แล้วก็ชอบเกรียนนะผมไม่ชอบนิสัยนะ คือแบบเรายิงอมตะให้เขาแล้วเขาไปเกรียนผู้เล่นมือใหม่
เดี๋ยว
ผมเป็นคนที่ใจดีกับผู้เล่นมือใหม่นะ มาเล่นวัดเกมไงลบเกมไงดีกว่า
ฮะ
แป๊บนึง หาเซิร์ฟคนน้อย
มาตัดคลิปยังเนี่ย
ๆยังต่อ
ยังเปิดอยู่เหรอ
ใช่ พี่เข้าได้ยัง
เนี่ย พี่ยังงงพี่เข้า มาวางที่เดิมมาแล้วใช่ไหม
อ่ะฮะแล้วก็เข้าเกมไปเลย แล้วลองเข้าเซิร์ฟดู ลองกด login ดู
เราก็ต้องเข้าไปติดตั้งก่อนใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ดิเราต้อง
ติดตั้งแล้ว
ติดตั้งก่อนที่จะเอาไอ้นั่นกลับไปไฟล์เดิม
ใช่คือกลับมาไฟล์เดิมแล้วมันมีวัดสองอันนะ
และหน้าจอพี่มีกี่อัน
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่
ในไฟล์พี่อะมีสองอัน
พี่เห็นวัดที่ผม คัดลอกไปวางปะล่ะ ให้มันชื่อเดียวกันกับที่ผมคัดลอกไปวาง
เห็น อ่าฮะ
นั่นแหละ แค่นั้นก็ได้แล้ว
ก็
ก็เข้าไปเลย
เออ
ตัวอื่นไม่เกี่ยว
ถ้าเข้าเกมได้คือได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ถ้าเขาเกมได้คือได้แล้ว
ถ้าเข้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะฮะ
เอา GG เข้ามาด้วย
เออจีจีพี่อยู่นี่ติดตัวตลอดเนี่ยคู่หู คู่หูดูโอ ผมเป็นคนที่ขี่พีโน่
กาก GG อ่ะ มันเจอโปรผมนี่ถูก คน
เข้าไม่ได้อยู่ครับ
มันเป็นแบบไหนพี่กด login เข้าไป
หึ
กด login เข้าไปยัง
ล็อกอินใช่ไหม
ใช่
ไปเป็นนะ ใส่ชื่อบี
ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ดูกันเลย
สวัสดีนะ
ว่าไงครับ
ทำโป้หน่อย
วิ่งรอบสนามบินสองรอบร้องเพลงชาติไทยครับผม
กี้เราโดนโปรยคนหนึ่งยิงตาย ฮะอะไรนะครับ
วิ่งรอบสนามบินสองรอบครับร้องเพลงชาติไทยไปด้วย ปฏิบัติ
และ ผมไม่ได้ยินคุณ
ขอโปรด้วย
วิ่งรอบสนามบินสองรอบครับ แล้วก็ร้องเพลงชาติไทยด้วยตอนวิ่ง ผมจะยิงโปรให้
เข้าไม่ได้วะ
ผมขอโปรด้วยนะ
โอ้ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วไม่ผมไม่เห็นเลยเนี่ย
เนี่ยรอบสนามบินเนี่ย
แต่ว่าโปรมีอยู่5 คนนะจำได้ มันยิงพวกผมไป
คุณมีหน้ากากวะ
โอ้ยวุ่นวายนะครับผม
หน้ากาก
ผมขออนุญาตยิงเลยนะครับ วุ่นวายเกินนะ ผมไม่ชอบ ดาวตกนะครับผม
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปกันเลย7
วะ
นาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูฝรั่งกันเลยดีกว่าไป ก็กลับมาอยู่ต่อนะครับผมรอบนี้อยู่เซิร์ฟฝรั่งนะ เราจะไปดูพวกฝรั่งกันนะครับผม นี่ครับ โปรที่ผมตั้งไว้นะ ยิงค้างนะครับผม ยิงแล้วค้างทุกคนนะ อ้าว อันนี้โปรนี่หว่ายิงไม่ตาย เนี่ยนะครับ ค้างหลุดออกไปกันนะครับ ไม่ใช่ว่าพากันออกเกมนะ มันค้าง <laughs> ก็ฝรั่งก็ไม่มีคน ก็โปรแกรมที่ผมใช้อยู่ก็ ทิ้งของไม่จำกัดนะ จะทิ้งได้ตลอดไม่มีหายนะ ก็เดี๋ยวผมจะ ไปแจกของดีกว่านะครับผมเกียนคงยังไม่ได้ผลนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วแจกของผู้เล่นนะครับ ไปเซิร์ฟคนไทยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่
ไม่ออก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 
ก็กลับมาอยู่ต่อนะครับผม
ขอปืนอ่ะ
กับเซิร์ฟใหม่ โอ้โหครับ เข้ามาก็ <laughs> ดูนะครับผม ขอปืนหน่อยนะครับ ผมไม่ให้นะ อ๋อมีโปรด้วยวะใครวะ
เอาท้าย ตาม
โอ้โห คนดังนะครับผมนี่นะครับก็ฝากช่องหน่อยไหม
อุตส่าห์แอบมาแจกของตามมา
ฝากช่องไหมฝากช่องไหม ฝากช่องบ่าวฟุกเพื่อน
ฝากเขาไม่ฝากตาม
อ๋อไม่ฝากนะ
ยิงเขาทำไมอ่ะยิงเขาทำไม
<laughs> ค้างกันหมดเลยอ่ะ โห ค้าง โอ้ยนะ ฟุกเพื่อนฮัลโหลค้างนะฟุกเพื่อน ฟุกค้างโอ้โหไปหมดแล้วนะครับผม ค้างนะครับ ก็นี้นะครับผมโปรผมนะ ยิงค้างนะครับสำหรับโปร GG นะครับ ใครเจอผมก็ อย่าทักนะครับผมเพราะผมยิงไม่เลือกนะครับผม GG คือเป้าหมายของผมนะ เอามายิงโดนพวกที่โดนยิงอมตะผมก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะ ผมคาดหวังพวก GG นะครับผมมันชอบยิงผู้เล่นมือใหม่นะ เดี๋ยว ผมจะขอเปลี่ยนเซิร์ฟเลยแล้วกันนะครับผมคนไม่มีแล้วนะ ก็อีก2 นาทีเอ้ย จะมีคนมานะครับ ฮัลโหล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 
พี่ครับขอปืนหน่อยครับ ขอปืนหน่อยครับ
ก็นะครับผมแจกของสักหน่อยนะ
พี่ผมขอลูกทนายหน่อยพี่แต่ผมขอทนายติดกล้องหน่อยดิ
ก็แจกทุกอย่างนะครับตอนนี้ ก็มีคนเข้ามานะ สวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหล ค้างแล้วฟุกเพื่อนค้าง <laughs> ฮัลโหลได้ยินปะ
เอาสักกูค้างไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยว
ทำไมเวลาสร้างเซิร์ฟมันต้องเวลาเราสร้างเซิร์ฟมันต้องมีไอ้นั่นแล้วก็ดอกจันตัวกลางแล้วก็ตัวนั้นด้วยวะ
เออใช่ วงเล็บดอกจันวงเล็บอะถึงว่าเอ้าเราไม่ได้ตั้งว่าวงเล็บดอกจันวงเล็บนี่หว่าเราแค่ใส่ชื่อไปเฉย
แต่ชื่อนายตั้งใช่ปะชื่อนายใช่ปะ
ใช่ โอเคเดี๋ยว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ส่วนฟุกนะก็ไม่ต้องเอาอะไรมากนะกับฟุก <laughs> นั่นนะครับผม ดับท็อปนะครับผมทั้งเซิร์ฟมีคนรู้จักกันเกือบหมดแล้วนะ ก็ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมพี่เบลฝากอะไรไหม
ติดตามช่องผมด้วยนะครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกห้ามเข้าไปดู
ดู
<laughs> สรุปพี่จะยังไงเนี่ย
นะ
<laughs> เมื่อกี้บอกห้ามเข้าไปดู
นิดนึง นิดนึง
อ๋อนี้หนึ่งโอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผม
ทัดชื่อช่องชื่อว่าอะไรอ่ะทัด
ทุกไลค์ทุก Subscribe นะครับก็ อย่าลืม
พี่ครับขอรู้ถึงเยอะ
ทัดจะส่งช่องทัดมาให้หน่อยนะ
ช่วยผม โอเคแป๊บนึง
เนี่ยชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ก็นะครับผมบ๊ายบายนะครับผม ชอบก็อย่าลืมแชร์ครับก็ช่วยไลค์ช่วย
ทัดโปรนี้มันบวกกับโปรต่อยไกลด้วยไม่ใช่ลองต่อยดูดิ
ติดตามให้ผมด้วยนะว่า ก็บ๊ายบาย <laughs> จะจบก็ไม่ได้จบนะครับ <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย